Allez, cache.
สวัสดี FC ทุกคนแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาล่าปลากดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ น่าจะเป็น EP ที่ 4 EP ที่ 5 แล้วนะครับ การล่าปลากดเหลืองนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา ผมมาสองคนพ่อแล้วครับ ตอนนี้พ่ออยู่ตรงนู้นนะครับ ก็วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้จะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมแล้วไหมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดำกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ได้ล้อมอวนแล้วนะครับ ล้อมอวนเพื่อที่จะว่าจับปลาในนี้นะครับ ต่อเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราเก็บโซนข้างนอกก่อนนะครับ ดูครับ ดูครับ พอยิงปลากระสูงไซโลแล้วนะครับ เดี๋ยว มาโชว์ฮิต โชว์ฮิต นี่ ดูครับ ปลากระสูงไซโลเลย กระสูงหรือว่าปลาช่อนชัยนะครับ ก็ต่อเดี๋ยว พอว่าเราเรอเสร็จเบ็ด ต่อเดี๋ยวเราก็พาอวนเข้ามานี่นะครับ ล้อมให้ติดด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอยิงด้านนี้นะครับ ให้พ่อยิงด้านนู้นมาก่อน ไปแล้วนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็ก นู่น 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 มา มาโชว์ฮิต มาโชว์ฮิต นี่ กดเหลืองนะครับ ตัวเล็กมาแล้ว ได้ยินไหมไม่รู้นะ ตัวเล็กมาแล้ว เดี๋ยว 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 นี่ครับ นี่ไง จนตกข้าวมาหนึ่งตัวนะ เอา รุดหมด ผมรุดยากอยู่
แหลกให้ล่างไปทางยิงยา
ครับเดี๋ยวผมพาข้าไปดูด้านในนะครับด้านในกล้อง ป่าไม้ไผ่นี่นะครับ ว่ามีปลากี่ตัวนะครับตอนนี้ก็ได้ล้อมทิศไว้แล้ว
เอ้ย
นี่นะครับ แต่เดี๋ยวต้องยิงตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวปลานี้มันจะกระโดดนะครับปลากระสูบ ตอนนี้พอกำลังลงไปยิงก่อนนะครับ ต้องยิงตัวใหญ่ๆแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะกระโดดเสีย ยิงเลยครับยิงเลยครับผมได้ยินเสียงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ นี่ ครับนี่ครับ จูที่จูที่ จูที่จูที่ก่อน นี่ครับปลากระสูบนะครับอันนี้ปลากระสูบ บ้านบ้งมาเยอะกว่าปลาโซดนะครับ นี่ ไปช่วยเลยนะครับตอนนี้ มันอยู่เป็นฝูงนะครับปลานี้ก็อยู่หลายตัวนะครับในนี้
ปลาตัดนี่ ปลาตัด
ครับ ก็ตอนนี้ก็ลอมเรือมาเก็บแล้วนะครับ เก็บที่ทุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ฮะ อ๋อเดี๋ยวปอไว้ดำใต้ตั้มเล่ก่อนนะครับเดี๋ยว เห็นเลยครับ เห็นเลยครับไม่รู้ยิงตัวไหนดีเลยครับ นี่ครับปลากระทูบอีกหนึ่งตัวแล้ว พอได้ยิง คืออะไรพลาดจริงวันนั้น
ตาถอน
พลาดจริงเลย
ตอน
นี่ตัวนั้น
ตัวพอยิง
นี่ เหลืองนะครับเหลืองอาราม เหลืองอีกแล้วครับท่าน ให้เหลืองนะครับ
มันที่ด่านวน
โอ้ ให้เหลืองนะครับให้เหลือง ใจเดียวอยู่ในพึ่งเลยนะ ข้าวรูเดิมเลย <laughs> รูเดิมบ่อย
จริงเลย
ไม่ต้องจำแล้ว
ตัวนู้น
เดี๋ยวนี้โอ้ยยิงกูวันนี้ นี่โยกไอ้เอฟกั้งมันเยอะวันนี้ เนี่ยปลากระส่งตัวเยอะนะครับลอยพอยิงกาดจริงเดียวเดี๋ยวผมจะมาซ้ำให้ทุกคนได้ดู เฮ้ยยะ ไอ้พอกันเลยเม็ดเนาะแต่ นะทุกคน กำลังใจผมกัน นะก้าวน้ำ เนี่ยแต่ นี่
แอกหมดแล้ว
นี่ครับ <laughs> โรยโปยิงกาดไปนะครับ
ขอโทษ
เจอได้ละที่ผมใจ
ไม่ตาย
ปลากระซุ่งนะครับปลากระซุ่ง
ไม่ตาย
ตัวนี้รอยโปยิงกาดแล้วนะครับแต่ว่ามัน มายกอยู่ที่ ในวนนะครับ ยิงเข้าจุดตายนะครับ แต่มันไม่จมเหยียงนะครับ <laughs> ยิงไม่ใหญ่จมเหยียง ตึงก็บัดลุด ตึงไม่ใหญ่ไปไหนเลย ตัวเลย
ทำตังนะ ไป
นู่นนู่นนู่น
มันไหวกินได้ดูกว่าเชิญเดี๋ยวเอ็มรอย
ขนาดนั้นเลย พลาดครับตัวนี้พลาด ครับผมก็วันนี้ก็เจ็ดภารกิจ ล่าปลากดนะครับหรือดูล่าปลากด EP ที่5เลยนะครับ ตอนนี้มี5ตอนเลยนะครับ <laughs> นี่ก็ตอนที่5นะครับก็ได้ไล่โลอยู่นะครับต่อเดี๋ยวก็รับไปเลยผู้นานที่บ้านกันนะครับผม วันนี้ก็ล้อมอวนนะครับจับตีเดียวล้อมอวน โอเคครับผมเดี๋ยวไปเล่นที่บ้าน
เดี๋ยวได้
ครับเดี๋ยวมาเล่นผู้นานกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมตีให้เลย
นำ
โอ้โหน่าจะเจ็บโอ้พี่ตัว
ตรง นี่ครับนี่ครับ นี่คือล่าปลากดเหลืองนะครับ นี่เดี๋ยวมานับกันเลยแล้วว่าได้กี่ตัว หนึ่ง
ครับ
สอง
ก็
<laughs> ปลากดทองคำ
ต้องเนี่ย
สองสาม สี่ หก
ไม่ได้หลงมัน
เจ็ด แปด
นกเข้าไปยั่ง
มัน10 11 12 13 14 15 16
28แล้ว
17 18 18ตัวนะครับวันนี้ได้ 18ตัว
นึกว่าได้ 21
18ตัว
<laughs> แล้วก็นี่คือปลากระซูบนะครับ
วันนี้บอกว่าเป่าวันได้ประเก็ตนั่งดิ
ทำไมวนปลาเก็ตเรียบร้อยแล้ว
จอนออกมาจอนใจ
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
อะไรนะ
เราเปิดลมเยอะ
นี่ก็ได้ปลาเกล็ดด้วยนะครับเลยนี่ครับ ปลากระซุงนี่แหละนี่ครับนี่
ไว้น้องไว้ เด็กมือ
นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับดูนะครับ นี่ก็ EP ที่5เลยนะครับสำหรับปลากดเหลืองนะครับ ก็นี่มีปลากระส่งใจให้2ตัวนะครับ ก็2ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งได้นะครับนี่ มีโจร ปลาโจรตองเก้านะครับมันร่มกว่าเหยียด อันนี้คือปลาฉลาดนะครับแล้วก็นี่คือปลาซ่านะครับปลาซ่า แล้วก็นี่ปลากระซูบนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณโลได้นะครับ ครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะจัดกันต่อแล้วนะครับ กับช่วงนี้อะไรได้กันก่อน ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปอันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เราเรียนนั่งนั้น
นี่
เรานะ
ป้องไหม ป้องอะไรไม่ปลาดิ
ต้อง
เย็น